สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการหารเลขยกกำลังตอนที่ 3 นะคะ เรามาทบทวนสมบัติการคูณของเลขยกกำลังกันก่อน เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ค่ะ สมบัติการหารของเลขยกกำลังนะคะ เมื่อ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 m และ n แทนจำนวนเต็มบวก โดยที่ m มากกว่า n a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n จึงเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเองค่ะ สำหรับบทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 a ยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 ค่ะ บทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลังลบ n ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 2 หารด้วย 2 ยกกำลัง 4 ในรูปเลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก วิธีทำเลยนะคะ 2 หารด้วย 2 ยกกำลัง 4 2 ของเราก็คือ 2 ยกกำลัง 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 4 นะคะ การหารและเศษส่วนคืออันเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สมบัติการหารเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ก็คือถ้าฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเอง เราจึงได้ว่า 2 ยกกำลัง 1 ลบ 4 ค่ะ ซึ่ง 2 ยกกำลัง 1 ลบ 4 เท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 3 แต่โจทย์บอกว่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เราต้องตอบโดยที่เลขชี้กำลังต้องเป็นบวก แต่ตอนนี้2ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังของเราเป็นจำนวนเต็มลบ ดังนั้นเราจึงใช้บทนิยามของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n 2ยกกำลังลบ3ของเราจึงเท่ากับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง3นั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาดูตัวอย่างที่2เลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5แล้วหารด้วย2ยกกำลัง4ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เราก็มาทำในวงเล็บกันก่อนนะคะ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5เราก็จะใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังก็คือเมื่อฐานเท่ากันแล้วให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้2ยกกำลัง3บวก5หารด้วย2ยกกำลัง4ค่ะ2ยกกำลัง3บวก5ได้เท่ากับ2ยกกำลัง8หารด้วย2ยกกำลัง4สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้2ยกกำลัง8หารด้วย2ยกกำลัง4ใช้ สมบัติการหารเลขยกกำลังนะคะ ก็คือฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันเราก็จะได้2ยกกำลัง8ลบ4เท่ากับ2ยกกำลัง4ซึ่งเลขชี้กำลังของเราเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง5หารด้วย2ยกกำลัง4เท่ากับ2ยกกำลัง4นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่3นะคะจงหาผลลัพธ์ของ5ยกกำลัง0คูณด้วย2ยกกำลัง4คูณด้วย8แล้วหารด้วยลบ2ทั้งหมดยกกำลัง8ค่ะในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เรามาดูกันนะคะเนื่องจาก5ยกกำลัง0ก็คือ มีค่าเท่ากับ1อะไรก็ตามยกกำลัง0เท่ากับ1เราก็นำ1มาแทน5ยกกำลัง0คูณด้วย2ยกกำลัง4จากนั้น8เราก็ทำให้8เป็นฐาน2 8เท่ากับ2ยกกำลัง3ค่ะเราก็นำ2ยกกำลัง3มาแทน8จากนั้นหารด้วย2ยกกำลัง8ค่ะเนื่องจากลบ2ทั้งหมดยกกำลัง8เท่ากับ2ยกกำลัง8เราจึงนำ2ยกกำลัง8มาแทนลบ2ทั้งหมดยกกำลัง8นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะ ใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังก็จะได้2ยกกำลัง4บวก3หารด้วย2ยกกำลัง8 2ยกกำลัง4บวก3ได้เท่ากับ2ยกกำลัง7หารด้วย2ยกกำลัง8เราก็ใช้บทนิยามของการหารเลขยกกำลังฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้2ยกกำลัง7ลบ8เท่ากับ2ยกกำลังลบ1ซึ่งโจทย์บอกว่าให้ตอบเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มบวก เราก็ใช้บทนิยามของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ดังนั้น 2 ยกกำลังลบ 1 จึงเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ยกกำลัง 1 เขาไม่นิยมเขียนนะคะ ก็จะใส่แค่เศษ1ส่วน2หรือใครจะใส่เศษ1ส่วน2ยกกำลัง 1 ก็ไม่ผิดนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ มี 2 ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันท้ายคาบค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ